ทุกคนเราเพิ่งอ่านเรื่องนี้จบ เรื่องหย่ารัก #หย่ารักคชา คือเรื่องเนี่ยจะเป็นแนวแบบว่า จะพูดว่าไงดีวะ มาแนะนำตัวละครก่อนละกัน ก็คือนายเอกของเราอ่ะคือน้องคชา พระเอกอ่ะก็คือราเชน ราเชนเนี่ยคือแอบมีเมียมีลูกเว้ย ลูกชายก็คือน้องนาวาอายุ6 ขวบแหละ แต่คือก็ไม่ได้เปิดตัวกับใครนะ คือครอบครัวอะไรเงี้ยก็คือไม่มีใครรู้เลย แล้วที่นี้พ่อของราเชนกับคชาเนี่ยคือเป็นเพื่อนสนิทกันเว้ย เขาก็เหมือนแบบอยากจับคู่สองคนนี้อะไรเงี้ยให้แต่งงานกัน แต่น้องคาชาเนี่ยคือแอบรักราเชนมานานแล้วตั้งแต่ตอนเด็กๆอายุ5 ขวบอะไรเงี้ยแกก็เลยแบบว่าตอนที่พ่อมาบอกว่าแบบอยากให้แต่งงานกับราเชนอ่ะน้องก็คือตกลงอย่างรวดเร็วจ้ะ แต่ทีนี้คือราเชนอ่ะด้วยความที่จริงๆไม่ได้อยากแต่งงาน แต่คือกับแม่ของลูกอ่ะก็ไม่ได้รักกันนะ เพราะว่ารู้ว่าแบบ แม่ของลูกอ่ะมีชู้มาตลอดเว้ยก็คือเหมือนที่ยังอยู่ก็เพราะว่าแบบอยากให้ลูกอ่ะมีทั้งพ่อทั้งแม่อะไรเงี้ย แต่อยู่มาวันนึงก่อนแต่งงานอ่ะคือน้องคชาก็ดันไปเห็นตอนที่ราเชนกับแบบ เมียแบบเหมือนทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบไปแอบรู้ความสัมพันธ์เว้ย ก็เลยไปบอกพ่อของราเชนว่าจะขอยกเลิกงานแต่งส่วนเหตุผลน่ะก็ให้ไปถามราเชนเองแล้วมันก็ดันมีเหตุการณ์เรื่องที่แบบราเชนกับเมียแบบเหมือนทะเลาะกันอะไรเงี้ยเหมือนราเชนก็บอกเลิกเมียเพราะจับได้ว่ามีชู้ไล่ออกจากบ้านนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบเอาน้องนาวาเนี่ยกลับบ้านเอาไปเลี้ยงเองแล้วที่เนี้ยตอนที่เข้าบ้านไปอ่ะก็คือไปเจอพ่อใช่ไหมพ่อก็เหมือนแบบว่าเอาเรื่องเนี้ยมาขู่ ว่าถ้าอยากจะให้ยอมรับน้องนาวาเนี่ยก็คือต้องกลับไปงอน้องคาชามาแต่งงานให้ได้ ราเชนก็โอเคก็กลับไปงอไปเหมือนแกล้งทำดีอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนบอกน้องคาชาว่าแบบ ต้องแต่งงานกันเหมือนแบบแต่งงานกันเถอะอะไรเงี้ยแล้วถ้าหลังจากนี้3 เดือนถ้าอยากจะหย่าก็จะหย่าให้ ก็เนี่ยแหละแกมันก็แบบตามสุดสำเร็จพระเอกโบใดๆอะไรยังไง แต่เรื่องเนี้ยมันค่อนข้าง นิยายนะแกคืออันนี้ฉันก็บอกไว้ก่อนละกันว่ามันแบบนิยายแบบละครช่อง 7อะไรเงี้ย ถ้าใครชอบแนวนี้อ่านได้ feel joy ๆไม่คิดมากก็ไปลองค่ะ อ่านได้ไม่แย่แกแต่แค่มันไม่ taste ฉันเฉยๆมัน25ตอนจบเองแล้วก็แต่ละตอนก็ไม่ได้ยาวมากเว้ยโอเคอยู่แล้วน้องนาวาฉันขอพูดหน่อยคือตอนแรกอะน้องนาวาคือดื้อมากด้วยความที่แม่ก็เลี้ยงแบบไม่ใส่ใจไงน้องก็แบบอาละวาดเป็นเด็กเกเรอะไรเงี้ยแต่ก็ค่อยๆดีขึ้นตอนเจอกับคาชา